สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งนะ โอเค ได้ยินไหมเอ่ย มี วิคันอะกินกุ้งไปแล้วคันมากเลยอะคันทั้งตา คันทั้ง คันจนนอนไม่หลับ คันแบบเนี่ยดูดิ แดงหมดเลย ได้ยินชัดไหมคะ ใครเข้ามาแล้ว ทักน้ำหนึ่งหน่อย ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหม ได้ยินชัดไหม มีเสียงพัดลมไหม คอมเมนต์น้ำหนึ่งในน้ำหนึ่งไม่เห็นนะคะ น้ำหนึ่งไม่รู้มันชัดหรือเปล่า น้ำหนึ่งไม่รู้มันชัดหรือเปล่า โอเคค่ะ ดูดิ แดงหมดเลยอะแดงอะดูดิ แดงหมดเลย กินกุ้งนะคะ ไม่กินแล้วนะคะ ก็กินรอบนี้แล้วก็ไม่กินอีกนานนะคะ ก็ มีคนบอกว่าอยากฟังร้องสดมั่ง อยากฟังร้องสด งั้นก็ดึกๆนอนไม่หลับเนาะ ก็เดี๋ยวร้องสดให้ฟังสักสองเพลงเนาะ <coughs> เอาเพลงอะไรดี อันนี้ดีกว่า ได้ยินนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำหนึ่งขออนุญาตปรับหูฟังหน่อย เดี๋ยวจะร้องเพลงนี้แล้วกัน อารมณ์เปลี่ยนทิศนะคะ เพราะว่าตอนนี้พัดลมน้ำหนึ่งกำลังเปลี่ยนทิศไปทิศอื่น <laughs> พัดลมน้ำหนึ่งกำลังเปลี่ยนทิศไปทิศอื่นนะคะ ได้ฟังเสียงสดๆนะ วันนี้มาดึกนิดนึง เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่รู้เป็นอะไร กลางคืนจะชอบร้องเพลงเพราะกว่ากลางวัน <laughs> นะ <coughs> โอ้ยจะร้องทีเสียงเดี๋ยวไหว้ครูก่อนไหว้ครูสาธุนะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงลมเปลี่ยนทิศมันไม่มีดนตรีเนาะจริงๆถ้ามีมือถืออีกเครื่องนึงก็จะดีจะได้มีดนตรีนะคะ ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกๆสิ่งคือความหมุนเวียนมีเที่ยงแท้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อหยุดให้เธอไม่ไป ในที่สุดก็คงต้องหยุดและยอมแพ้ ใจของคนหนอคน ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ เมื่อชีวิตอะไรนะก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ เมื่อชีวิตจะห้ามยังไง ก็คงต้องไป ไม่มีทางเรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง หลับตา นึกที่หลับตาอะไรนะหลับตานึกถึงเนื้อร้องเพราะว่าบางเพลงเวลาจะร้องจริงแล้วลืมเนื้อร้องอ่ะเดี๋ยวเอาเพลงที่แบบร้องได้แล้วจำเนื้อได้ดีกว่า อ๋อนี่ไงนี่ไง อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวสั่นกับความทรงจำคิดถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝนพรำเปรียบบางครั้งฉันพบเธอ แววตาของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลืมรักเรา ยังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลา หมุนไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกลเมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอทีไรน้ำตามันยังไหล ออกมา หยดน้ำค้างในยามเช้า กับลมหนาวจับใจสายลมช่วยหอบพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอทีโอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอทีไรน้ำตามันยังไหล ออกมาการเวลาทำให้ใจคนเราเป็นพันในวันต้องไกล ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา ขอบคุณค่ะมันไม่มีดนตรีเนาะจะตอบคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะเดี๋ยวหามือถืออีกเครื่องนึงแล้วกันไว้ ไม่ก็เป็นแบบว่า MP3 ไว้ลำโพงไว้จะได้เปิดเพลงจะได้ร้องให้เพื่อนๆฟังทุกคืนนี้ไหม ใครอยากฟังร้องเพลงทุกคืนบ้างขอหัวใจมาให้กันนิดนึงถ้ามีดนตรีสดเลยนะใช่ค่ะ มีอีกเพลงหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ร้องไปแล้วแบบอุ้ยคนชอบมากเลยเพลงของพี่พลพลนะคะ จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่หนึ่งอยากมอบให้กับใครบางคนที่เขา ไม่ได้อยู่จับมือกับน้ำหนึ่งตอนนี้แล้วนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีเขาจะไม่มีน้ำหนึ่งวันนี้เลยนะคะ ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ให้เขาในวันที่เราเดินจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรค จนถึงวันที่ต้องแยกทางกันไปก็ไม่มีโอกาสได้ร้องได้ขอบคุณเขานะ ก็เพลงนี้เมื่อวานเนี้ยร้องไปแล้ว คนเข้ามาดูประมาณ700กว่าวิว800กว่าวิวคนกดไลค์ประมาณ100กว่านะคะก็เดี๋ยววันนี้จะร้องสด เพราะคนอยากฟังร้องสดนะคะ เพลง เหนื่อย ยังยิ้มได้ ยังยิ้มได้นะคะไม่ร้องไห้ค่ะไม่ร้องไห้นะคะไม่ร้องไห้ค่ะคือดึกแล้วเสียงมันจะแหบนิดนึงนะคะ มันเริ่มต้นยังไงนะ หลายครั้งที่ชีวิตเจอกับปัญหา ทำให้ใจเธออ่อนล้าลงบ้างไหม ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้ดูถูกเธอ หวังแล้วต้องผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้มันยากนักที่รักฉันนั้นขอบใจ เธอเหลือเกิน เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน ขุนเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกิน ที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดจะยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน ขุนเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกินที่จะเดินไปให้ถึง ปลายทาง ร้องเพลงนี้ทีไรจะร้องไห้ทุกทีเลยเสียงสั่นมาก เป็นไงคะ อันนี้คือร้องสดเนาะไม่มีดนตรีเป็นไงคะเพราะไหมคะถ้าเพราะก็ขอหัวใจมาให้กันนิดนึงนะคะดึกๆเนาะแบบว่าจริงๆคือยังไม่นอนเพราะว่าคันมากกินกุ้งแล้วมันคันมากคันแบบคันทั้งเนื้อทั้งตัวเลยอะคันมากอ่ะอีกเพลงนึง คิดไม่ออกอะเอาเพลงอะไรดีใครขอเพลงมาอะ ไอเทสหลับแล้วไอเทสกอดไอเทสอยู่นะคะเทสยังไม่หลับเทสยังไม่หลับนะอ่ะไอเทสมา ใครอยากฟังเพลงอะไร request มาเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตอบคอมเมนต์ก่อนนะคะขออนุญาตตอบคุณใจบอกว่าชัดขอบคุณค่ะพี่จิวนะคะชัดเจนขอบคุณค่ะ คุณชาญบอกว่าน่ารักขอบคุณค่ะคุณชาญโว้ยขอบคุณค่ะ คุณนพพรนะคะแฟนคลับพันแท้คุณบุญชัยขอบคุณค่ะ คุณใจนะคะเก่งมากอ่ะ ใคร อ่ะขอเพลงมาอ่ะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังอ่ะเพลง เพลงนี้น้ำหนึ่งจำไม่ได้มันชื่ออะไรแต่เดี๋ยวจะร้องเลยละกัน เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำนิดนึงเพราะว่าจริงๆฝึกร้องเพลงมาช่วงละ <coughs> เธอคือทุกสิ่งฉันยอมทิ้งทุกๆอย่างเพียงเพื่อเธอ ดึงฟ้าให้มาเจอ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่เพลงนี้เมื่อเช้าหนึ่งร้องเพลงอะไรนะน้ำหนึ่งลืมเลยอะน้ำหนึ่งลืมเลยอะเพลงอะไรดี คิดเพลงไม่ออกยังเดี๋ยวอีกสองเพลงอ่ะอีกสองเพลงอ่ะคิดเพลงไม่ออกเนี่ยพอไลฟ์สดเราจะคิดเพลงไม่ออกเลยพอแต่ตอนแบบว่าอัดเป็นวิดีโอนะร้องได้ร้องดีนะคะ ไม่พลาดไม่พลาดค่ะคุณวันยังไม่พลาดนะคะอ่ะอีกสองเพลงแล้วกันเดี๋ยวคิดเพลงก่อนนะ เพลงอะไรดีอ่ะ อ๋อมีคนนี่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีคนอยากฟังร้องสดนะคะเพราะว่าเป็นเพลงแรกๆที่ร้องมั้ง แต่จำเนื้อไม่ได้ <laughs> จำเนื้อไม่ได้ เอาเพลงอะไรดีอ่ะช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อยคิดเพลงไม่ออกอ่ะตอนนี้จริงๆจำได้ไหม นพรคุณนพพี่นพพรจำได้ไหมน้ำหนึ่งร้องเพลงอะไรไปวันเนี้ย สองเพลงใช่ไหมร้องเพลงวันนี้ไปสองเพลงใครอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ ทักมาเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังดึกๆนะคะรู้ไหมน้ำหนึ่งเข้างานกี่โมงเข้างาน7 โมงเช้านะ7 โมงเช้าเลยกะว่าอาจจะไม่ได้นอนนะ นี่จะไม่ได้นอนนะ7 โมงเช้าคือไปทำงานสภาพนี้เลยอะไรเงี้ย <coughs> เพลงอะไรดีเอ่ย คิดก่อนนะคิดก่อน มาสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญ เอาละนะเดี๋ยวจะร้องเพลงสิ่งสำคัญเพลงเนี้ยน้ำหนึ่งจะใช้แบบพลังค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวขออนุญาต วอร์มกัน ฉันไม่รู้ <coughs> ผิดคีย์ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเทให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นเหล่านั้นมันยังไม่มาถึง ตอบได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันก็มีแต่ความสุขใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเทให้ถึงหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นเหล่านั้นมันยังไม่มาถึง ตอบได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึง วันลาจาก เหนื่อยขอกินน้ำแป๊บหนึ่งอ่ะเพลงสุดท้ายเดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะคะเพลงสุดท้ายขอมาเดี๋ยวจะร้องให้ฟังอ่ะ มีนพพรบอกเขินเหรอไม่ได้เขินเลยค่ะแต่จำเนื้อไม่ค่อยได้จำเนื้อไม่ค่อยได้ เพลงอะไรอ่ะอ๋อนี่ <coughs> เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานละไม่ได้ร้องนานละของพี่สแตมของพี่สแตมเอานะตั้งใจร้องแบบดีๆเลยนะตั้งใจร้องแบบดีๆเลยนะ นะคะเพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงของพี่สแตมนะคะน้ำหนึ่งชอบมากนะคะฝึกร้องมานานมากเพลงที่หนึ่งจะร้องเนี่ยนะ เป็นเพลงที่ชอบฟังตอนกลางคืนแล้วจริงๆน้ำหนึ่ง ก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวความรักมา หลายครั้งนะคะ มีทั้งผิดหวังมีทั้งสมหวังนะคะและทุกๆครั้งเวลาที่เราเดินผ่านที่ที่เราเคย อยู่กับใครสักคน เราก็จะนึกถึงวันที่มีความสุข นะคะ และเพลงเพลงนี้มันก็จะดังขึ้นมาในหัวใจน้ำหนึ่งเสมอนะคะ ของพี่สแตมนะคะ ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด เมื่อในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้วยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมา